สวัสดีครับ changhai channel ครับ เช้านี้ครับ กลางสายฝนครับ ฝนตกทั้งคืนเลยครับ แล้วก็ยังไม่หยุดเลยครับ ตอนนี้ประมาณ 7 โมงเช้าครับ รอหยุดไม่หยุดครับ เราก็ต้องมาหาลูกพลายครับ เพราะว่าเช้ามาก็หมดหญ้าครับ ผูกทิ้งไว้กลางคืนครับ หรือว่าในป่าครับ ก็ต้องมาหาครับ ยอมเปียกฝนมาครับ มานี่มา มา มา มาเร็วมา มาลูกมา อิ่มครับ เนื้อดำปลับเลยครับ มาลูกมา ไป อิ่มครับ พุงจะแตกแล้วครับ มาลูกมา มาเร็ว มา มาเร็ว ปล่อยกินหญ้าไปเรื่อยครับ เล็มหญ้าไปเรื่อย ปล่อยให้เขาเรียนรู้ด้วยตัวเองไปบ้าง สอนไปบ้างครับ ครับ ให้รู้จักอยู่กับคน ให้รู้จักอยู่กับธรรมชาติครับ เพราะเขาคือช้างบ้านนะครับ ไม่ใช่ช้างป่าครับ มาเร็ว อย่าท้อก็ตายางเหรอ อย่าท้อ ยางเขาเอ็นแล้ว เมื่อใด มานี่มา มา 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 มาเร็ว เมื่อใด ใด มานี่มา ใด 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 อย่า มาเร็ว มา มานี่มา เร็ว ฝนตกครับ มา มาเร็ว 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 มา มาเร็ว มา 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 มาเร็ว มาเร็ว อิ่มเว้ย กินดี รู้จักพาตัว อย่าให้โซ่พัน อย่าให้เชือกพัน เก่งมากลูก พายไป พายกว่าไป ไม่มีของกิน ของกินอยู่ในรถกล้วย ไม่ได้เอามา ฝนตก อยู่ที่รถลูก นี่อิ่มเดียว เอา เอา เนี่ย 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 พอไม่ใส่ปลอกถึงมันเดินเรื่อยนี่ มันกินไม่ละเอียดนี่ กินไม่เรียบร้อยนี่ เดี๋ยวใส่ปลอกแล้วแหละ เมื่อคืนกินหน่อไผ่ เล็มหญ้านี่แล้วหลากหลายอาหารลูก เอา ว้า ถอยหลังนี่ อ๋อ นั่นแหละมันเดินคืบคลานไปเรื่อย พอนี้ถึง พายขวาไป พายขวา ไหนขวา ไหนขวา สอนมัน สอนมันขวา เออ ขวาทางไหนลูก ขวา ขวาไป ขวา ขวา ไหนขวา พายขวา ขวาไป นั่น นั่น นี่มันซ้าย พายขวา พายไป พายขวาไป พายไป พายขวาไป พาย พายขวา นั่นมันถอยหลังเลย พายไป อุ้ย พาย พายไป เออ ไป ไป เออ นั่นแหละขวาไป เออ นั่นแหละขวา จำไว้ เอา เอา มาเร็วมา กินนะ เออ เช้าๆ มีเวลาเนี่ยครับ ออกจากหลักก็ปล่อยกินก่อน ข้างโน้นข้างไรครับ หญ้าในพื้นที่ที่ว่าผูกไม่ได้ ล่ามไม่ได้ครับ ในป่ายางแบบเนี้ยครับ นะครับ แบบนี้คือล่ามไม่ได้ครับ นะครับ ถ้าเกิดว่าเจ้าของสวน เจ้าของที่ไม่ให้ผูกครับ เพราะว่าช้างมันจะไปเอางาไปโดนต้นยาง เอางวงไปดัน ทำให้ล้มนะครับ แล้วก็ทำให้เกิดการเสียหายครับ เนี่ยเราก็ต้องปล่อยกินแบบเนี้ยครับ วิถีชีวิตของพวกเราครับ นะครับ หญ้าเยอะแยะครับ นะครับ หญ้าเยอะแยะครับ ไม่ต้องกังวลครับ เรื่องหญ้า แต่ว่าขออย่างเดียวคือขอให้ควาญขยัน คนเลี้ยงขยันครับ นะครับ ภาคใต้ไม่อดครับ นะครับ คลานเอาแรงวะ คลานเอาแรงวะ ฝนตกทั้งคืนครับ ตัวดำพลับเลย มันพลับเลย แล้วก็ช้างนิลครับ ขาวอย่างเดียว ขาวเฉพาะงาครับ ดำหมดครับ แลตะ แกมันคลานแม่เอ้ยแม่ ยามเช้าครับ เนี่ยครับ ทุกมุมของวิถีชีวิตช้างใต้ครับ นะครับ ช่อง changhai channel พยายามจะให้เห็นนะครับ จะให้เห็นว่าช้างทรมานจริงหรือเปล่า ทารุณจริงหรือเปล่าครับ นะครับ โดยการเลี้ยงดูที่ค่อนข้างจะลงตัวตามบรรพบุรุษนะครับ ที่สอนมานะครับ นะครับ แต่ว่าในทางที่ว่าผิดๆ ถูกๆ เสียๆ หายๆ เราก็ไม่พูดถึงนะครับ นะครับ เพราะว่าคนเฒ่าคนแก่สอนในสิ่งที่ค่อนข้างจะถูกต้องครับ นะครับ วิถีชีวิตการเลี้ยงช้างไม่มีคำว่าถูก ไม่มีคำว่าผิดนะครับ แต่ว่าทำยังไงให้มันลงตัว ให้ช้างรู้สึกว่าได้มีความสุขมากที่สุดนะครับ แล้วก็คนก็ อยู่กับช้างได้โดยที่ว่าปลอดภัยแล้วก็มีความสุขนะครับ นี่คือแนวคิดของ changhai Channel ครับ นะครับ ของวิถีชีวิตช้างใต้ ทีมงานช้างไห้ไทยแลนด์ครับ นะครับ ลาอย่าไปขันเอาแรง เมือ ถอย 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 เมือมา เมือ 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 มา เมือ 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 มานี่ เมือมา เมือ เมือครับ เห็นไหมครับ พลายโตโน่ ซ้ายโซ่ปลอกครับ ขวาลากเชือกครับ นะครับ ยังไม่ขึ้นคอเลยครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อที่จะเวลาช้างตกใจ หรือว่าช้างเกิดอาการไม่ค่อยดี เราก็ใส่ปลอกทันทีครับ ชะลอความเร็วครับ นะครับ ไม่ใช่วิธีที่ให้เลี้ยงตีนเปล่าครับ เท้าเปล่าครับ เพราะมันอันตรายครับ นะครับ ช้างมันใหญ่กว่าเราครับ นะครับ ผมไม่เชื่อครับ นะครับ ผมไม่เชื่อว่าที่คุณบอกกันว่าคุณต้องรักช้าง รักช้างแล้วก็ต้องการไถ่ชีวิตช้างแก่ให้เป็นบ้านหลังสุดท้ายครับ ผมไม่เชื่อว่าคุณรักช้างจริงนะครับ นะครับ อยากจะขอพูดไปเลย ถ้าคุณรักช้างจริง คุณต้องไม่เอาช้างไปอ้าง แล้วก็เป็นเครื่องมือในการทำธุรกิจ ในการหาเงินของคุณ ถ้าคุณรักช้างจริงนะครับ คุณต้องไม่หวังผลประบางจากว่าครับ แม้กระทั่งไม่มีรายได้จากช้าง ไม่มีเงิน ไม่มีทองมาจากช้าง เราก็ต้องเลี้ยงเพราะความรักจริง ความผูกพันนะครับ นะครับ โควิดนี้นะครับ มีงานการทำไม่ทำ เราก็ต้องเลี้ยงครับ นะครับ เพราะเรารักเขาครับ นะครับ เรารักเขานะครับ ผลประโยชน์นะครับ ใครก็อยากได้ แต่ว่าในเมื่อผลสุดท้ายท้ายสุดมันไม่มีผลประโยชน์ที่มาจากเขา เราก็ต้องเลี้ยงเขาเพราะความรักครับ นะครับ ไม่ใช่ว่ามาอ้างรักช้าง สงสารช้าง ไปโจมตีคนโน้นคนนี้ แล้วก็ไปหากินโดยการรับบริจาค โดยการให้ฝรั่ง ให้แขกเข้ามาป้อนกล้วย มาอุดหนุนอาหาร พันนั้นผมถือว่าการทำธุรกิจครับ นะครับ ไม่ใช่รักจริงครับ นะครับ คุณอ้างเฉยๆครับ คุณไม่ได้เป็นช้าง คุณไม่ได้เก่งช้างเลย แต่ว่าคุณมองเห็นธุรกิจนะครับ แล้วก็คุณก็มาเอาช้างเป็นเครื่องมือในการทำมาหากิน ในการทำธุรกิจของคุณครับ ในการสร้างเนื้อสร้างตัว ในการหากินของคุณครับ โอเคครับ changhai Channel เช้านี้ครับ สาระเล็กน้อยจะฝากไว้นะครับ วันละนิดวันละหน่อยครับ สวัสดีครับ มันคือความจริงทุกสิ่งทุกอย่างครับ สวัสดีครับ
Changhai Channel.